ก็สวัสดีนะคะมาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะหน้าก็เอาหวยลาวแล้วก็ฮานอยนะคะ ก็คือมาลงในคลิปเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ ลาวแล้วก็ฮานอยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักฐานสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ ผิดกฎหมายนะคะหน้าก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกสายงานอาชีพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของฮานอยเมื่อวานนี้นะคะฮานอยเมื่อวานนี้คือวันที่7นะคะ อันนี้ หลักเลขที่หน้าเกาขึ้นนะคะ คือมันจะใช้ได้ทั้งล่างทั้งบนนะคะ มันจะใช้ได้ทั้งล่างทั้งบน แล้วก็ของวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็หวยลาว หวยลาวนะคะ ก็คืออันนี้ หวยลาวงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วออก160นะคะ160แล้วก็81นะคะ เลขล่างนะคะ อันนี้เลขหลักอันนี้จะใช้ได้ทั้งล่างทั้งบนนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้คือของวันนี้ คือวันที่ วันนี้ที่อะไร8นะคะ ใช่ไหมใช่8นะคะ8 มิถุนา 65วันนี้คือวันที่8นะคะ อันนี้คือหวยลาวของวันที่8นะคะ หลักเลขก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นตัวรอบนอกนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็7สูตรนะคะ 7สูตรก็จะประมาณนี้นะคะ งวดที่แล้วนะคะก็คือเข้าทุกสูตรนะคะของ7สูตรอันนี้นะคะ วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่ดูนะคะ อันที่หน้าขีดปากกาแดงด้านล่างเนี่ยคือเวลาคิดคำนวณออกมานะคะ ก็คือมันได้ตัวเดียวนะคะเนาะตัวเดียวนะคะ อันนี้สูตร1นะคะได้9ได้0ได้1 6กับ9ตัวเดียวกัน สูตร2 5 7 1 สูตร3ก็6กับ1จริงๆมันได้6ตัวเดียวนะคะแต่6กับ9มันตัวเดียวกันแล้วก็สูตร4 1กับ6 6กับ9ตัวเดียวกันสูตร5ได้8ตัวเดียวกัน4นะคะ สูตร6ได้0กับได้9 9กับ6ตัวเดียวกัน สูตร7นะคะก็2กับ0 0มากี่ เดี๋ยวนะคะ1 2 3 0ติด3สูตรนะคะเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6กับ9นี้ในเนี้ยชน4นะคะถ้านับอันนี้ก็คือ5นะคะ1ติดกี่สูตร1 2 3 4 1ติด4สูตรนะคะใน7สูตร1ติด4สูตรก็ไม่แน่นะคะเนี่ย1มันมาได้2งวดแล้วนะคะแต่0นี่คือมาหลายงวดแล้วนะคะ เนี่ย แต่งวดนี้0ติด3ติด3สูตร สูตร1กับสูตร2ก็ยังโอเคนะคะก็ยังเดินดีตั้งแต่ หน้าที่แล้วนะคะแต่สูตร2เนี่ยคือยังไม่หลุดนะคะวันนี้ได้5ได้7ได้1แต่1นี้ยังมีนะสูตร2 1ติด4สูตรนะคะ1 2 3 4 1ติด4สูตรเนี่ยค่ะ ถ้ายังไงนะคะก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่ก็ลองพิจารณาดูได้เลยนะคะใครชอบในหลักไหนนะคะเดี๋ยว นะคะแป๊บนึง น่าจะเห็นนะคะ ใครชอบสูตรไหนยังไงก็คือจัดไป ฮานอยก็เดินดีเหมือนกันนะคะฮานอย